แมวเหมียว แมวเหมียวบุญทอง น้องเทา น้องเทาเล็ก น้องทองอ่อน บุญสม บุญสม ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวี มาเดินเล่นกันตรงนี้เหรอลูก เดินเล่นตรงนี้ใครมาอีกบุญชอบ บุญชอบ บุญชอบมาตรงนี้ เอาเร็ว มาดูนี้มีใครมาอยู่ครบไหม <laughs> มีใครเป็นอาหารงูไปหรือเปล่า ตอนนี้งูเริ่มออกมาอาละวาดแล้วนะลูกนะ ถ้าเจอมารีบวิ่งเลยที่ลูกอย่าไปเล่นกับมัน มันไม่รู้เรื่องกับเราหรอก มันจะกินอย่างเดียวเลยนะ งูเขาจะกินเราอย่างเดียวเพราะเราเป็นอาหารของเขา แต่เรากินเขาไม่ได้เขาจะกินเราได้เนาะ ไก่เหมือนกันนะไก่ นี่ใครน้องสามสีใหญ่ สามสีใหญ่ ทางนี้มาทางนี้ไก่ไก่ ไก่ไก่เหมือนกัน ไก่ลอยหลอลงไปเรื่อยๆแล้วลูก ไก่ที่นอนบนที่สูงก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ไก่นอนบนต้นไม้ไม่มีปัญหาอะไรรอดพ้นปลอดภัยได้ แต่ไก่ที่นอนที่อยู่นอนกับพื้นนอนต่ำๆนั่นคือไก่เล็กๆ ไก่เล็กๆตัวนี้ หายไปเรื่อยๆแล้ว สงสัยเป็นอาหารเจ้าเหลือมไปแล้ว เป็นอาหารเจ้าเหลือมไปแล้วใช่ไหมลูก ออกมาเดินเล่นกันตรงนี้กันเนาะครับหลวงปู่ก็ขอ นำภาพความน่ารักของน้องๆเหมียวน้องไก่ เด็กวัดโป่งชัยที่ยังอยู่รอดปลอดภัยให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน และขออนุโมทนากับ ศรัทธาสาธุชนญาติธรรม กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่ได้ ชมคลิปของหลวงปู่ ในทุกๆคลิป และมีความห่วงอะไร ห่วง <laughs> เรื่องความปลอดภัยต่างๆ สำหรับหลวงปู่สำหรับน้องเหมียวและน้องไก่เนาะ ครับที่ได้ เจอเหตุอะไรต่างๆขึ้นมาเนาะและยัง มีความห่วงที่หลวงปู่ ตอนนี้ไม่มีที่อยู่ไม่มีกุฏิพัก หลับนอนเนาะ ก็ สอบถามมาจะร่วมอนุโมทนาบุญร่วม สมทบปัจจัยมาในการดำเนินการสร้างก็ขออนุโมทนาสาธุ ก็งบประมาณในการจัดสร้าง เบื้องต้นคาดไว้ว่า ประมาณการไว้เนาะประมาณสัก 50,000 ก็คงจะได้นะ 50,000 คือบางอย่างแล้วก็ ไม่ได้ซื้อใหม่ทั้งหมดเนาะ ซื้อใหม่บางส่วน แล้วก็ต่อเติมมาบางส่วน คือต่อเติมคือมาเติมมาคือ ผนังปูน ผนังบล็อกปูน แล้วก็ ทำห้องน้ำในตัว ขนาด 5x6 เมตร คือจะสร้างเป็นห้องน้ำในตัว ในห้องนอนเลยนะ ขนาด5 คูณ 6 เมตร งบประมาณช่างมาดูแล้วช่างว่าใช้ประมาณการ 50,000 ก็น่าจะอยู่นะ ทำได้ก็ขออนุโมทนาสาธุ สำหรับท่านใดที่จะสมทบมาก็ขอสอบถามมาหลวงปู่ได้เลยนะ 0654898652 ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยชัยให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ